สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เรามาติดตามต่อ EP 3ครับผมเราจะพา อันนี้เราจะกลับบ้านแล้วผมเราจะพาดูบรรยากาศตอนขากลับกันนะผมนะไปติดตามกันเลยครับผม
Bakit ganyan?
นี่ผมตอนนี้เขาก็เปิด น้ำพุให้ชมครับผมนะนี่บรรยากาศ ชมน้ำพุแสงสีครับผมโอ้หน้าไอคอนสยามเนี่ยผมนะ ที่เราก็เดินขึ้นมาจากข้างบนนู้นนะผมนะ สวยอย่างสวยครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วครับผมเรือ6 โมงเราก็กลับบ้านแล้วไปดูบรรยากาศสวยๆ อย่างสวยครับผมนะอย่างสวยงามมากเลย โอ้อยากให้ชมสวยโอเค นานๆได้มาทีครับผมนะ เพราะว่ามันอยู่ไกลที่ทำงานเรานะ นานเราก็จะมาที ก็บรรยากาศก็เริ่มโอเคแล้วผมนะก็เริ่มเปิดไฟเริ่มแสงสีก็เริ่มเปิดแล้ว อย่างสวยมาก อากาศยามเย็นๆนะผม คนที่เขาอยู่แถวนี้เขาก็คึกคักกัน คือนะผม
ซื้อตั๋ว พี่ไปไหนครับต้มไปต้มหรือไป ต้ม ตอนนี้เลยซื้อบนเรือเลย
โอ้ผู้โดยสารอย่างเยอะเลยครับผมนะ ผู้โดยสารอย่างเยอะเลย อันนี้ก็เป็นตรงไอ้ หน้าไอคอนครับผม ก็คือเราอยู่ตรงนี้ โอ้บรรยากาศครับค่ำคืนครับผมนะบรรยากาศท่าเรือนะ ไปสลัวสลัวแล้ว นี่ผม มาแล้วมาแล้ว พอไปคนลงก็ลงคนขึ้นก็ขึ้นครับผมนะ ไปเที่ยวมา เราก็จะไปแล้วครับผมบ๊ายบายไอคอนสยาม แล้วก็ลงไปแล้ว
ท่าเรือต่อไป ศรีพระยา ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป ท่าไปคลองและท่าน้อย ผู้โดยสารที่ท่าเรือกรุณาเตรียมตัวรอบริเวณหน้าเคาน์เตอร์ Pier ศรีพระยา Change here for คลองสาน Ferry. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว Please mind the gap between the boat and the pier. ท่าเรือต่อไป คลองเจ้าท่า ผู้โดยสารสามารถไป ตลาดน้อย และท่าเรือ ผู้โดยสารที่ลงที่ท่าเรือ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณหน้าเคาน์เตอร์
ตอนนี้เราก็ออกมาจาก ไอคอนสยามแล้วครับผม
ตลาดน้อย For passengers alighting here,
เราก็จะไปลง ท่า
please stand by at the exit.
เตียน
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ครับ ท่าเตียน
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือท่องเที่ยวไปท่าเรือเพชรและไปสำเพ็ง เยาวราชได้ที่ท่าเรือ Next Pier ราชวงศ์ Change here for ท่าเรือ Ferry Chinatown.
โอ้โหลำติดจุคนเยอะ ตอนนี้เรานั่งอยู่บนเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ นั่งอยู่บนเรือเจ้าพระยา ผม เราก็นั่งเรือกลับแล้ว จากที่เราเดินไอคอนมาเหนื่อยมากเลยผมนะ ก็นานๆนานเดินทีแล้วก็เดินเหนื่อยเหมือนกันครับผม ตอนนี้ก็ถึงราชวงศ์แล้วครับ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณหน้าท่าเรือ ราชวงศ์
ราชวงศ์
For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวออกจากเรือ Please mind the gap.
ตอนนี้เราก็จะมาถึงท่าเรือราชวงศ์ครับผม ก็มันมืดแล้วคนก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายตรง หน้าวัดอรุณอีกทีนึงครับผม นี่ก็จะเป็นสะพานพระปกเกล้านะครับผมนะ ก็จะมีเรือ สำราญวิ่งแล่น โอ้โหอย่างสวยครับผมไปกลางคืนนะนี่ ตอนนี้ก็จะเป็นสะพานพระปกเกล้า สวยงาม พระปกเกล้า ถ้าเรานั่งเรือสองชั้นนี่ก็ มันก็ จะได้วิวอีกวิวหนึ่งแล้วผมนะ ก็จะได้เรือ อย่างสวยโอ้อย่างสวยนะ ข้างบนก็รถติดครับผม ข้างบนก็รถติดขนาดเลยครับผม
ท่าเรือ
ข้างบนรถติด
เตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ปกเก้านะ
Memorial
ตรงนั้นก็เป็นนี่
Memorial Bridge. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลง Please mind the gap between the
เรือเจ้าสำราญเนี่ยเขาก็ค่อยๆแล่นครับผมเพราะว่า น้ำมันขึ้นสูงครับผม น้ำทะเลนนท์ขึ้นสูงมาก นี่ก็เป็นท่าเรือสาทรครับผม เรือสาทร ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานพุทธครับผม สะพานพุทธสะพานพุทธ ใครยังไม่เห็นสะพานพุทธก็ดู สะพานพุทธ และที่ตรงนี้ก็จะไป ตรง สะพานพระเจ้าตากได้เลยครับผมนะ โอเค
ท่าเรือใหม่ ราชินี
ตรงนี้ไม่ใช่วัดอรุณนะครับผมนะ เราก็จะไปลง ท่าเตียนนะผมนะ
Change here for the Blue Line.
โอ้ตรงนี้เขา รั้วไฟครับนะสวย ตรงริมฝั่ง
ราชินี ราชินี
ราชินีครับนะ
ท่าเรือ
นี่ก็เป็นท่าเรือราชินี
ราชินี ราชินี For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลง
ตรงนี้ก็จะเป็น
Please mind the gap between the approaching
ท่าเรือราชินีนะ เรือลำน้อยๆครับผม เรือลำน้อย ข้างหน้าก็จะเป็นวัดอรุณนะผมนะ ข้างหน้าก็จะเป็นวัดอรุณ อรุณมาถึงแล้วถึงวัดอรุณแล้ว วันนี้ก็จะเป็นวัดอรุณนะครับผมนะ
ท่าเตียน
นี่ครับ
สถาไป เรือท่า
วัดก็จะลง
วัดอรุณ วัดไปวัด Next Pier
ครับเป็นลงท่าเตียนครับผมนะ
Change here for Wat Arun
โอเคครับผม ท่าเตียนครับผม โอเค โอเค โอ้ แล้วก็เป็น วัดอรุณนะผมนะนี่อย่างสวยงามครับผมนะ แสงจ้ามากเลยครับ เอาเลย หลักสวยครับผมหลักสวย โอเค เอา อ๋อผมลงคนเดียวเหรอ มีลงคนเดียว อ่า โอเค ครับผม เฮ้ย ครับผม ตรงนี้จะปิดแล้วเหรอครับ โอ้ย ออกทางไหนได้ ซ้าย โอเค เอาทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ โอเค ปิดแล้ว เกือบมาไม่ทัน เที่ยวสุดท้ายพอดีเลย โอเค เจอ เอา ทางนี้ ว้าว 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 เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วก็บอก โอ้ น่ากลัวมาก เอ้ย ทำไมมืดอย่างนี้ อุ้ย <laughs> ทำไมมันมืดอย่างนี้อ่ะ โอ้ เรามาช้าไป โอเคครับผม ว้าว โอ้ย โอ้ ถ้าจะนั่งเรือนี้ต้องมาแต่วันนะครับ เที่ยวสุดท้าย โอ้ย เอานะ ก็ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้ตรงนี้ครับผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนั้นก็ ครับผม ก็ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนั้นอีกก็คอยติดตามชมดูครับผม วันนี้ทิดผันออนทัวร์ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้มีผลงานต่อไปด้วยนะครับผม วันนี้ทิดผันออนทัวร์สวัสดีครับ